ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาย่างไส้อ่อนนะครับ กับหัวใจหมูนะครับหนึ่งตัวก็จะมีหัวใจอยู่หนึ่งดวงนะครับ นี่นะครับสดๆเนื้อหมูสดๆนะครับ เราจะมาย่างไส้อ่อนกับหัวใจหมูทานกันนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็เอาไส้อ่อนมาต้มก่อนนะครับ หัวใจมาต้มก่อนนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ เตาถ่านร้อนๆเหมือนเดิมนะครับ เตาถ่านขนาดแท้นะครับ นี่นะครับ ต้มให้สุกพอประมาณนะครับ แล้วเราก็เอาไปคลุกเครื่องย่าง พอหอมนะครับ พอหอมๆนะครับ ก็สุกสวยงามนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็เอามาอังไฟนะครับ ไฟก็พองามนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ อังพอแต่เหลืองๆแดงๆครับ เพราะว่าเอาไปลวกนะครับ มันก็สุกแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะมีความหอมออกมานะครับ จากการย่างนะครับ เตาถ่านนะครับ ใช้เตาถ่านในการย่างครับ ก็จะมีความหอมอร่อยนะครับสีสันก็เริ่มสวยงามออกมาแล้วครับ ความหอมอร่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความสวยของสีก็จะออกมาเหลืองๆนะครับ ไม่ไหม้นะครับ เหลืองๆแดงๆนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ไฟพอดีก็จะย่างออกมา พอดีพองามนะครับนี่นะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ พอเริ่มสุกเหลืองสวยงามนะครับ สีสันเริ่มสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเหยาะซอสเหยาะน้ำปลานิดหน่อยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมน้ำปลานะครับเหยาะลงไปนิดหน่อยนะครับ ซอสนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ไปย่างอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะช่วยให้รสชาติ กลมกล่อมครับ แล้วก็มีความเค็มขึ้นมากับนิดนึงครับ กับเนื้อจะทำให้เนื้ออร่อย แล้วก็หอมกลิ่นน้ำปลาด้วยนะครับกลิ่นซอสกลิ่นน้ำปลานะครับ ถ้าเราหมักตอนแรกเลยนะครับ มันจะออกกลิ่นไม่ไหม้นะครับ แต่ถ้าเราย่างพอหอมครับ มันก็จะน่ากินครับ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มอีกนะครับ นี่นะครับเราก็เอามาย่างอีกนิดหน่อยนะครับ ย่างพอมีกลิ่นหอมนะครับ ของน้ำปลาซอสนะครับ เพราะว่าเนื้อแดงสุกอยู่แล้วนะครับ สุกแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมเหยาะซอสเหยาะน้ำปลาเสร็จแล้วก็มาย่างแค่มีกลิ่นหอมแค่นี้นะครับ มันก็ จะได้รสชาติ หอมอร่อยนะครับ แล้วก็ทำให้เนื้อนะครับ มีความ มันขึ้นมาเลยนะครับ จากความเค็มของซอสน้ำปลานิดหน่อยนะครับ แค่นี้ก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เหลือเอาไปหั่นนะครับ แล้วก็ทำน้ำจิ้มนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเนื้อก็สุกแดงเหลืองนะครับ ไม่ใช่ ย่างจนไหม้นะครับ แค่เอา กลิ่นหอมนะครับ ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ ใครจะใส่ซอสน้ำปลาชูรสได้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็ไปปรุง น้ำจิ้มอีกที่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ได้ ผักที่จะมาทำน้ำจิ้มแล้วนะครับ นี่นะครับมัดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาล้างผักกันนะครับ เปิดน้ำล้างก่อนนะครับ มัดนี้นะครับก็จะมีต้นหอมมีผักชีนะครับ แล้วก็ผักชีลาวผักชีใบเลื่อยครับ บางคนก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ใส่ไปกับ เราล้างให้สะอาดครับ แล้วก็จะเอาไปหั่นใส่กับ พริกผงนะครับข้าวคั่วปรุงเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างก่อนนะครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงทำน้ำจิ้มนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุง ทำน้ำจิ้มด้วยกันนะครับ มะนาวเราก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักนะครับ พร้อมที่จะใส่เครื่องปรุงนะครับ กับ การทำน้ำจิ้มของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นแป๊บหนึ่งนะครับ มะนาวนะครับ ต้นหอมผักชีใบหยักใบเลื่อยนะครับ ก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเรา จะมาหั่นใส่เลยกันนะครับ ข้าวคั่วครับคั่วใหม่ปรุงลงไปนะครับ หอมๆนะครับข้าวคั่วใหม่ๆนะครับ พริก พริกนะครับ ไปครับน้ำปลานะครับน้ำปลา เอาแค่ พอเหมาะกับจำนวนเนื้อที่เราจะกินนะครับนี่นะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับกับผักใบเลื่อยที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไป นี่ครับ 2-3 ต้นนะครับก็ได้เยอะมากเลยนะครับ มะนาวตามด้วยมะนาวนะครับ นี่ครับมะนาวบีบเข้าไปนะครับ บีบเข้าไปเลย ครับ บีบเข้าไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบความเปรี้ยวเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเนื้อเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ขออนุญาตหั่นแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะนะครับเดี๋ยวขอชิมดูสักคำหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยว ชิมดูก่อนนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จัดใส่จานก่อนนะครับพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืม กดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ